Yeah. ขับรถคนเดียววิวเลี้ยวก็ยังเฟี้ยว
สวัสดีครับทุกคนทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับ อยู่กับผมหนึ่งกรีลพันธ์ครับ วันนี้อยู่ที่จังหวัดนครนายกครับ ที่นี่คือ วัดอุดมธานีครับ ดูครับดูป่าครับที่นี่ ป่าเยอะครับ วัดอุดมธานีก็เป็นพระอารามหลวงครับผม เนี่ยมีอาคารเก่าแก่หลายอาคารครับ มีตึกเก่า เป็นโรงเรียนปริยัติธรรมด้วยครับที่นี่ ที่เด่นล่มเป็นสง่าก็ต้นไม้เลยนะครับ ป่ายาง ทางเข้ามาตรงนี้ฮะ จุดเด่นสำคัญของเขาก็ที่นี่แหละครับ พระบรมสารีริกธาตุอัญเชิญมาเป็นไว้ตรงพระวิหารตรงนี้ ด้านหน้าต้นโพนี่ก็อัญเชิญมาจากอินเดียฮะเอามาปลูกไว้ ศรีมหาโพธิ์ครับ วัดด้านข้างๆติดกันก็เป็นป่าครับ นั่นคือวัดดงนะ เนี่ยวัดดง ก็เป็นป่านะฝั่งนู้นก็คือแม่น้ำ นครนายกครับ ที่ผมจะพามาดูก็ หลายจุดฮะ ตรงนี้เดี๋ยวไปกราบพระบรมสารีริกธาตุก่อนครับ หน้าฝนครับ มอสเฟิร์นขึ้นเต็มเลยครับที่นี่ เมื่อกี้ไม้ก็หักลงมาโครมลงมา ดีไม่โดนใครครับ ที่นี่คือวิหารที่ เก็บพระบรมธาตุ ที่อัญเชิญมาจากอินเดียแหละฮะ แล้วก็ มีรอยพระพุทธบาทครับ จำลองที่นี่ครับผม สร้างจากหินโบราณครับ จากเมืองพุกามประเทศพม่า เอามาไว้ที่นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปครับผม ทางวัดก็ เปิดให้เราชมฮะไม่ได้ปิด ตรงนี้แหละฮะที่เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองที่เอาหินมาจากเมืองพุกามครับผม อยู่ด้านซ้ายมือเวลาขึ้นมาทางโบสถ์ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านรอบๆก็มีพระพุทธรูปฮะองค์เล็ก ส่วนพระบรม สารีริกธาตุบรรจุไว้ใน องค์หลวงพ่อเนี่ยครับ นี่ฮะ องค์ พระบรมสารีริกธาตุที่ได้มาเมื่อปี47ฮะ4 มีนา47เราก็เห็นแต่รูปนี่แหละเพราะว่าบรรจุไว้ใน องค์พระประธานแล้วครับ ถ้าด้านมาจากถนนทางวัดดงก็จะมาผ่านตรงนี้ฮะ เข้ามาทางนี้ได้แต่เมื่อกี้ผมลัดมาทางป่าด้านหลัง ซึ่งเป็นป่าต้นยางป่าหนาทึบครับ ทะลุมาวัดตรงนี้ได้ วัดดงก็อยู่ข้างๆรั้วติดกันนี่ฮะขวามือ เดี๋ยวพาไปดู โบสถ์เก่าแล้วก็ อาคารเก่าสมัย รัตนโกสินทร์ตอนปลายตอน ต้นนู่นแหละฮะ อาคารทุกวันนี้ก็ใช้เป็นโรงเรียนปริยัติธรรมครับ อยู่ฝั่งนู้นฮะหลังป่าตรงนี้ไปติดแม่น้ำเหมือนกันครับ แม่น้ำนครนายกครับ ดูนะครับ ร่มรื่นมากครับที่นี่ ต้นยางนานี่เป็น หลายร้อยต้นนะ ดูครับต้นใหญ่ๆนั่นครับ โอโซนออกซิเจนเนี่ยเต็มๆครับที่นี่ ครับถ้าเดินก็ ไกลไปนิดนึงครับ ไปรถยนต์ดีกว่าไปจอดด้วยฝั่งนู้น ริมอาคารโรงเรียนปริยัติธรรมฝั่งนู้นฮะถนนหนทางก็ทำไว้ดีครับ รถก็เขาก็มาจอด พักหลบ นอนพักนอนรับลูกเลิกเรียนอะไรประมาณนี้ฮะนี่กลุ่มอาคารเก่าต่างๆครับ สมัย รัชกาลที่5นู่นแหละครับมาสร้างไว้ ฝั่งด้านท้ายก็เป็นริมน้ำ ที่นี่ก็พระอารามหลวงฮะโรงเรียนปริยัติธรรมครับข้างหน้า ก็จะมีวิหาร หลวงพ่อแก้วตาศักดิ์สิทธิ์ครับ เดี๋ยวผมจะไปหาที่จอดรถเพราะว่าอาคารพวกนี้จะเป็นอาคารเรียนของพระครับ นี่ฮะอาคารเก่า ผมไปจอดฝั่งนู้นแหละครับ เดี๋ยวพาเดินชมโบสถ์เก่าฮะ ด้านหน้า ฝั่งโน้นก็เป็นพระวิหารเก่าครับแล้วก็เป็นโรงเรียนปริยัติธรรมครับ สำนักเจ้าคณะจังหวัดก็อยู่ตรงนี้ฮะ นี่คือพระอารามหลวงครับ อาคารเก่าแก่ก็หลายอาคารครับแต่โบสถ์เก่าก็อยู่ตรงนี้ฮะ นะฮะหลวงพ่อแก้วตาศักดิ์สิทธิ์ครับผม มีอาคารเก่าครับ ได้รับการบูรณะครับผม กุฏิเก่าครับ สวยงามครับกุฏิ พระ เตียรอดครับสร้างเมื่อพ.ศ. 2481ครับ ที่รู้ก็นี่ฮะเขียนไว้ตรงนี้ฮะ สวยงามนะครับ โบสถ์เก่าครับลายปูนปั้นซุ้มเสมาเก่าก็ยังพอเหลืออยู่ครับ นี่ได้รับการบูรณะ แต่ก่อนนู้นก็ เปิดโล่งครับได้รับการบูรณะใหม่ก็ทำ หลังคาครอบไว้ครับเพราะหลังคาเดิมไม่มีแล้ว เนี่ยปูน ผุกร่อนมากครับลายปูนปั้นสีก็มี เสมาก็เหลือบ้างฮะ ซุ้มเสมาแต่เสมาใบเสมาไม่เหลือละในเสมาใหม่ ต้นไม้เก่าก็เหลือแต่ตอตายไป ตรงนู้นก็ไม่เหลืออะไรฮะ เห็นก่ออิฐฐานปูนก็ซุ้มเสมาไม่เหลืออะไรแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับ ด้านหน้านี้ก็มีประวัติให้อ่านนะครับใครสนใจก็ มาอ่านครับ เอก ติต่างๆอาคารศาสนาต่างๆครับ นี่ฮะ ไว้ด้านหน้า ของ โบสถ์เก่านี่แหละฮะ
จะรักจะชอบใคร ก็ไม่ต้องพูดมาก เข้าใจ
ครับเข้ามาด้านในครับ องค์ด้านกลางก็คือหลวงพ่อแก้วตาศักดิ์สิทธิ์นั่นเองครับ ดีครับที่ได้รับการบูรณะขึ้นมาไม่งั้นโอ้ทรุดโทรมมากกว่านี้ครับ ภาพเขียนสี ตรงปูนปั้นด้านข้างนี้ก็พอ เห็นเป็นลางๆครับ อันนี้รูปน่าจะเป็นหนุมานหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ หายไปหมดแล้วครับตรงนี้ ครับจะดูไม่ออกว่าเป็นรูปอะไรครับ ฝั่งด้านนี้ก็เหมือนกันครับ
จนคนข้างหลัง ต้องบีบแต่
ติดถนนนะครับ
ไม่ใช่เพราะช้า แต่เพราะเฟียว
อาคารก็เป็นอาคารเนี่ยสมัยรัตนโกสินทร์ ครับผม ตอนปลายนี่แหละ
ฉันไหวเดี๋ยวก็กลับมาใหม่ พร้อมรถคันใหญ่
มีซุ้มเสมาด้านนี้นะครับ ที่ยังเหลือปูนปั้นอยู่ นี่ฮะ ใบเสมานี่เป็นใบเสมาใหม่แล้วแหละ อายุอานามก็200เกือบ300ปีครับ ที่นี่ ถนนข้ามไปข้ามแม่น้ำนครนายกไปฝั่งนู้นก็เป็นวัดเก่าอีกวัดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไปวัดโน้น เดี๋ยวลงไว้ในคลิปให้เพื่อนๆดู ส่วนตรงนี้ฮะโบสถ์ตรงนี้แหละเก่าแก่ได้รับการบูรณะ เนื่องจากเป็นพระอารามหลวงเนาะ สภาพก็สวยงามนี่ครับ แล้วก็เป็นโรงเรียนปริยัติธรรมด้วย เดี๋ยวไปเดินไปชมริมน้ำแม่น้ำนครนายกครับ
ไม่ใช่เรื่องต้องเศร้า มันคือเรื่องเดียวกัน
ทางวัดก็ทำทางเดินรอบๆ
จะรักจะชอบใคร
ต้นไม้เยอะมากครับที่นี่
เข้าใจ
ตรงข้างวัดอุดมธานีก็ ตรงนี้ก็ ทำเป็นลาน วัฒนธรรมครับ แต่ก็คงไม่ได้ใช้ครับถ้าจังหวัดอื่นเขาก็คงมี ทำเป็นตลาดทำเป็นอะไรนี่ฮะ แต่นี่ เงียบเหงานะครับ นี่ฮะอุดมโชคอุดมธานีครับ ด้านหลังก็เป็น สะพานข้ามแม่น้ำนครนายกครับ ส่วน แม่น้ำก็ไหลไปที่ตัวจังหวัดนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะพาไปวัดโน้นฮะ เห็นไหมฮะมีอาคารเก่ามีอะไร สวยงามครับ
ชิวจนคนข้างหลัง ต้องบีบแต่ ไม่ใช่เพราะช้า แต่เพราะเฟียว และใครจะไปแคร์ เที่ยวให้เต็มเต็มทน
โอเคครับเพื่อนๆถ้ามาจังหวัดนครนายกก็
เดี๋ยวก็กลับมาใหม่
อย่าลืมนะครับ แวะมาเที่ยววัดอุดมธานี ครับ เป็นวัดพระอารามหลวงครับ ทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับเพื่อนๆบ๊ายบาย